ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าแปด บันเทิง เก้าแปด พารวยและชัยพารวยครับผม อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะครับพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันนะพี่น้องเด้อ อ่ะมาติดตาม อ่ะแนวทางกัน กับเลข ซองประมูลนะพี่น้องซี่ครับผม ของวันที่หนึ่ง ธันวาคม นะครับผม หกห้า นะครับผม วัดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากัน นะครับผม กับ ซองประมูลนะครับผม เลข ซองประมูลล่าง ประมูลล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะประมูลล่าง เลขซองประมูลล่างนะครับผม เลขซองประมูลล่างของ อ่า ปู สี่ห้า นะครับผม ของปูสี่ห้า ให้มาแล้วครับผมเลขซองประมูล อ่าล่างนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ล่างอย่างเดียว อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะ ซองประมูล ห้าแสน นะพี่น้องส้ม อ่าห้าแสนล่างอย่างเดียวหน่วยสิบ ร้อย พัน หมื่น แสนนะครับผม เลขซองประมูล ห้า แสน อ้าวไม่ใช่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม หกหมื่นนะครับพี่น้องหกหมื่น อ่าซองประมูลหกหมื่น อ่าซองประมูลหกหมื่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ซองประมูลหกหมื่น ว้าเอาใบไม้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามาทานตัวเถอะครับ เอาละครับเอาใบไม้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ของวัดที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวาคม หกห้า เลข ซองประมูล ประมูลล่าง หกหมื่น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ซองประมูลหกหมื่นล่างนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะอย่างนี้ก็สะอาดตาหน่อยเมื่อกี้เขียนผิด อ่ะเปลี่ยนใบแอใหม่ กันแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จะได้ดูชัดเจนขึ้นนะครับผม ของ อ่ะของปู สี่ห้า ครับผม ของปู่สี่ห้ากันนะครับผม นี่ครับอ่ะก่อนที่จะดูตัวเลขมาดูสถิติย้อนหลัง หรือดูอ่า งวดที่ผ่านมากันคือหลักฐานงวดที่ผ่านมากันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่าเลขซองประมูลล่างนะครับหกหมื่น อ่าของปู่สี่ห้านะครับปู่สี่ห้า ให้วิ่ง อ่าวิ่ง หกกับห้านะงวดที่แล้วเข้าที่หกนะครับเลขวิ่งแตกหก ล่างตรงๆชมเนาะ แตกเลขวิ่งหกแต่จับคู่ให้ห้าศูนย์ อ่าไม่เข้านะพี่น้องซี่ กะ เข้าที่เลขวิ่งหกล่าง อ่ะงวดที่ผ่านมาเลขซองประมูล ของปู่สี่ห้าแตกเลขวิ่งพี่น้องส้ม อ่ะวันนี้จะมีวิ่งตัวไหนกันมาติดตามกันครับผม มาติดตามกันนะครับ อ้าววิ่ง นะครับผมวิ่ง วิ่งล่าง นะครับผมวิ่งล่าง นะครับผม วิ่งล่างก็มี อ่า ห้า กับเก้านะครับผม ห้ากับเก้ากันนะครับผมเลขวิ่ง ล่างกันนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่า อ่าจะเน้นที่ตัวไหน นะครับผม นะครับ เน้นที่ เก้าครับผม เน้นที่เก้าคือ อ่าเด่นที่เก้านะครับล่างของปู่สี่ห้ากันนะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี เป็นไงครับผม อ่ะวิ่งล่างอย่างเดียวห้ากับเก้า พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ากับเก้าทีนี้มาดู อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ว่าปูซีหา อ่ะเจ๊กซองประมูลล่าง อ่า วิ่งล่างห้ากับเก้าจะจับตัวไหนกันอ่ะมาดูกันครับพี่น้อง <coughs> จับให้สองหางกันนะพี่น้องส้ม อ่า เก้าสอง สองเก้า นี่ครับพี่น้องที่ อ่ะตัวเดียว เขียนแคนแต่ว่าไปกลับเท่านั้นพี่น้องพี่ครับผม ไปกลับล่างอย่างเดียวด้วยพี่น้องพี่ครับผม ล่างอย่างเดียว นะครับผมกลมให้ ที่เก้าสอง นะครับผมที่เก้าสองกัน นี้คือ เลขซองประมูล ของปู่สี่ห้า ล่างอย่างเดียวพี่น้องพี่ครับผม ซองประมูลหกหมื่น นะครับหกหมื่นล่าง อ่ะมาแล้วครับผมด่วนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ อ่ะรอคอยติดตามกัน หรือรอคอยกับแนวทางของปู่ สี่ห้าเลขซองประมูลล่าง หกหมื่นนั้นมาแล้วครับผม มาแล้วปู่ให้มาแล้ว อ่ะ ปู่สี่ห้าวิ่งล่างอย่างเดียว ห้ากับเก้าเด่นที่เก้าครับผม อ่ะเด่นที่เก้ากันนะครับ จับคู่ก็ เก้าสอง สองเก้า ตัวตรงก็คือเก้าสองพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่คือล่างของปู่สี่ห้าซองประมูล หกหมื่นครับผมหกหมื่นหกหมื่น อ่ะนะครับเพื่อ อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้ที่น้อง ใครทั้งช่องได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันนะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็น กำลังใจในการ ติดตามข่าวสาร แนวทางหวยรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทย หวยลาว นะพี่น้องซี่ ก็จะติดตามมาให้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะพี่น้องพี่ครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็หมึกปากกาก็ก็มีเหมือนกัน <laughs> นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยง โชคกันได้กับแนวทาง ซองประมูล หกหมื่นล่างอย่างเดียวของปู่สี่ห้า ฟันมาเน้นๆเด่นๆเก้า เก้าสองเน้นในพี่น้องส้ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอให้ ไปพิจารณาถ้าชอบก็จัดแต่ขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง โปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับว่าตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับขอให้โชคดีกันด้วยพี่น้องสวัสดีครับ